สวัสดีครับ วันนี้มา เพิ่ม แผงกับเพิ่มขนาดปั๊มให้ลูกค้านะครับ จาก สามร้อย วัตต์เป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ อันนั้นคืออันเดิมนะครับ ทีนี้ ลูกค้าบอกว่ากลัวต่อไปนะฮะต้นไม้มันจะโตบัง บังแผงก็เลย ให้ผมขึ้นมาติดบนหลังคา สามแผงนะครับ ส่วนไอ้ ไอ้แผงนั้นนะเป็น ของชุดไฟบ้านนะครับ เป็นชุดนอนนา เป็นชุด ใช้พัดลมทีวีนะครับ แต่พี่เขาก็บอกว่าใช้สว่านได้ ใช่ครับผมผมก็บอกแกแกอาจจะลืมก็ได้ว่าใช้ได้ นี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ขนของขึ้นมาละ เดี๋ยวจะติดตั้ง ก็ ไอ้เคสนี้ก็คือ เพิ่มแผงสองแผงนะครับ จาก จากแผงหนึ่งแผงก็เป็นสาม แล้วก็เปลี่ยนปั๊มก็ต้องเดี๋ยวเอา เอาปั๊มขึ้น โอเคแต่ หน้างานตรงนี้มีปัญหาอยู่อย่างนึงเลยนะครับ นี่ฮะ ขนาดไอ้คานเหล็กนะครับ มันกว้างมาก น่าจะเมตรห้าสิบได้ ก็คือขึ้นก็ต้องหาไม้หา หาอะไรมาลองนะฮะ เดินไม่งั้น ให้มันกระจายน้ำหนักไม่งั้นก็มันจะยุบได้นะครับ โอเคแถวนี้ก็คือไม่มีไฟเลยนะครับ เป็น หนองพวงน้อยฮะไอตำบลหนองปรือ นครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเริ่มติดตั้งเลยนะครับ ตอนนี้มีปัญหานะครับว่า ไอ คานข้างล่างนะครับ มันเกินสองเมตรครับ ผมก็ จะต้องดัดแปลงนิดหน่อยนะฮะ ก็คือแผงมันวางบนเหล็กไม่ได้ เนี่ย ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ไอ แผงสุดท้ายนี้จะเก่ากว่าเขาหน่อยนะครับ ก็เป็นแผงเดิม แล้วก็สองแผงนั้นเป็นแผงใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ไปติดตั้งไล่ไฟนะครับ เก่า เก่ามาก
จิ้มเพราะเดี๋ยวมีคนมาสำรวจไง
ครับ
มีพวกมาสำรวจอีก
เดี๋ยวผมบอกอันนี้นะ
มีพวกมาสำรวจเอออะไรยังไงเนี่ยก็มาสำรวจไง
นี่เสร็จแล้วนะครับ แต่ทดสอบไม่ได้ละเพราะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะงานทราบ
แดดหมด ครับ
ตอนน้ำพุ่งทุนราคาอะไรเงี้ยนี่
<laughs> นี่แล้วก็
นะ อันนี้ก็
ย้ายมาจากของเก่านะครับ
ต้องสงสัย
แล้วก็ตู้ก็มาติดทางนี้ แล้วเดี๋ยวสายไฟก็ ขึ้นเสาอีกทีหนึ่ง แล้วตรงนั้นพอดีมีของเก่าก็เดี๋ยวเอาแผงมาลงทำเป็น ที่ฉีดยา ไอ้ที่ฉีดน้ำยาฮะแล้วก็ เป็นน้ำพุอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเคขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละ